สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa วันนี้ผมก็มี deck มาขายเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับ Loki เชมนั่นเอง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย patch ล่าสุดมีการปรับ Loki แบบใหม่นะ แต่ละคนอาจจะมองว่าเป็นการที่ทำให้ Loki เล่นกับ Arishem ไม่ได้หรือไม่ ในคลิปนี้เรามีคำตอบให้ครับผม ต้องบอกว่า gameplay ในคลิปนี้ผมตัดมาจากไลฟ์ที่ผม stream นะครับ ใครสะดวกก็สามารถแวะมาทักทายกันใน stream ได้ครับผม มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนนะครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของผมและต้องการสนับสนุน คุณสามารถส่ง Super Thanks หรือว่ากดสมัคร member มาเป็นชาวกวินกันได้ เมื่อคุณเข้ามาเป็นชาวกวินกันแล้ว คุณก็จะมีไข่ และเมื่อเวลาผ่านไป ไข่ของคุณก็จะฟักออกมาเป็นเพนกวินตัวน้อยสุดน่ารัก ขอบคุณ member และผู้ชมทุกท่านครับผม ใบแรกเป็นคุณเจสที่ผมเอามาลด cost การ์ดที่ไม่ได้มาจาก deck เริ่มต้นนะ ซึ่งก็มาจากทั้ง Loki หรือว่ามาจากทั้ง Arishem ได้ทั้งสองแหล่งเลย มีโคสันกับนิฟูรี่ได้ด้วยนะฮะ ต่อมา Shadow King ครับผมเอามาเป็น tech card การการ์ดที่ buff พลังตัวเอง อย่างเช่น ทีน่าแองเจล่าหรือ deck Negative ก็โดน Shadow King ได้เหมือนกันครับ หรือว่า deck Destroy Shadow King จัดการอยู่มากๆนะ เป็น tech card ที่ค่อนข้างเก่งเลย เพราะว่าล่าสุดก็เพิ่งมีการ buff มาที่ลูกเคสไม่สามารถกัน Shadow King ได้ด้วยนะครับ ต่อมาโคสันครับเอามาเล่นเติมมือนะ turn 2เราโคสัน turn 3เราเล่น drop 4 turn 4เล่น drop 5ได้ฮะเติม curve ตาม curve เลย ต่อมา Copycat ก็เป็น good card ใบใหม่ที่ดีมากๆนะเพราะว่าเมื่อเราจั่วแล้วเนี่ยเราจะ Copy deck Copy text การ์ดฝั่งตรงข้ามใช่ไหมแล้วก็ใบนั้นโดนใบไปทำให้เรารู้ว่าอีกฝ่ายเป็น deck อะไรการ์ดนี้อยู่ตำแหน่งไหน แล้วก็ไม่มีการ์ดนี้เล่นแล้วนั่นเอง ต่อมาก็เป็น Loki ครับผมเพิ่งได้รับการปรับมาใหม่ครับผมกลายเป็นการ์ด3 Energy 5 Power ครับกับความสามารถเปิดตัวเนี่ยคือแทนที่ deck ของเราด้วย deck เริ่มต้นของฝ่ายตรงข้ามเลยนะฮะแล้วการ์ดใบนั้นเนี่ยเหล่านั้นในทุกใบเนี่ยจะลด Energy ลงไป 1 หน่วยแล้วก็จั่วการ์ด1ใบ ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยแทบว่าเรียกได้ว่าเป็นคนละคนเลยดีกว่า แต่ว่าเขายังเล่นได้แล้วก็น่าเล่นอยู่นะฮะใครสงสัยสามารถดูคลิปนี้ได้ครับผม ต่อมาชางชีครับเป็น tech card ออกมากันตัวใหญ่ครับต่อยตัวใหญ่ไปเต็มๆ ต่อมานิกฟูรี่ครับเอามาเติมมือนะเพิ่ม drop 6 3ใบ deck Arishem สามารถเล่น drop 6ได้2ใบอยู่แล้วเพราะว่า turn 5เรามี6จี้ turn 6ก็มี7 Energy อะไรแบบนี้นั่นเอง ต่อมา Legion ก็เป็น good card ใบหนึ่งที่เอามาแก้ location ได้นะ อีกฝ่ายเปิด Magic Limbo มาปุ๊บเราเอา Legion เปลี่ยนได้อะไรอย่างนี้นั่นเอง หรือเจอ location ที่เล่นไม่ได้ Legion จะเป็นคำตอบนะแต่ตอนนั้นนะ ต่อมาเป็นบ๊อบครับผมบ๊อบนี่ก็เพิ่งโดน nerf มาเหมือนกันครับ จากเป็นพลังต่อสู้เนี่ยเขาสูงสุดที่ 15 ใช่ไหมตอนนี้ก็เหลือ 13 แล้วไม่ใช่สูงสุดสิขั้นต่ำแล้วกันต้องขั้นต่ำ15 ตอนนี้ nerf เป็น 13 แล้ว แต่ว่าใน Arishem การ์ดเรา deck อยู่เยอะอยู่แล้วนะ ก็เล่นได้เหมือนเดิมพี่บ๊อบตอนนี้ ต่อมาอาร์เลออดครับผมเป็นการ์ดปิดเกมที่เก่งใบหนึ่งครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถบอร์ดนำอีกฝ่ายได้ด้วยการที่เรามี Energy เยอะกว่าอาร์เลออดก็จะมาเป่าฟู่ได้เซอร์ไพรส์ฝ่ายได้ดีครับเทคเขาก็จะหายไปเลยนั่นเอง ต่อมาเป็น Mockingbird ก็ใส่มาเพราะว่าเรามีการ์ดที่นอก deck หลายใบมากทั้งจาก Arishem Loki โคสันแล้วก็นิฟูรี่ Mockingbird เลยสามารถเล่นได้อย่างง่ายดายเลยใน deck นี้นั่นเองใบสุดท้ายก็ต้องเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเป็น Arishem นั่นเอง ก็เริ่มเกมนั่นเอาบวกจี้1สูงสุดเลย แล้วก็บวกการ์ดเข้าไป deck อีก2ใบ แต่เราจะไม่อยากจั่วได้ Arishem แน่นอน เอาละ ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กัน รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ เมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปลุย gameplay กันเลยครับ เราต้องระวังไว้หน่อยละ โหมือนี้หนักจัด ไม่อยากเล่นอะ White Tiger Black Panther อีหยังวะ Loki เลยดิรออะไรอะ snap เอ้าผมลืม snap อีกแล้ว เป็นมิสเทริโอ Quantum Realm โอ้ White Tiger ได้อยู่นะ ผมเก็บแต่ quest ในกิลเล่นแต่การ์ดใน quest โอ้ขอบคุณมากครับ เอามาขยันจัด ผมก็ทำมั่งไม่ทำบ้าง มัน bug มันไม่เห็นแต้มอ่ะ นั่นคือปัญหาเลยครับ Red กาเดกาเดียนอะไรกาเดเตอร์ เรียกเป็นราวาน่ามาเรียบร้อย Quantum Realm อีกแล้ว White Tiger แน่นอน เรารอเซอร์ซี่เปลี่ยน White Tiger 2ใบนี้เป็น drop 6น่าจะชิวๆนะครับ ด้วยความที่เป็น Quantum Realm ด้วย เราน่าจะนำได้ไม่ยาก ว่องอย่างนั้นเหรอ เขามีอะไร ผมมอเบียสได้ แล้วก็เซอร์ซี่กลางแล้วกันเนาะ เข้าใจเลยครับไม่เห็นแต้มแล้วไม่มีแรงจูงใจ มันอยากทำ quest นะ แต่ว่ามันไม่เห็นอยู่ดีอ่ะ มันก็เลยไม่รู้ว่าเราทำหรือยังวะ เอ้ยทำไปแล้ว เอ้ยยังวะยังไงอะไรอย่างเงี้ย เจ็ดใช่ไหมนั่นแหละ เขา snap อะไรอ่ะ ทำไมเขา snap อ่ะ เขาชนะซ้ายแล้วงี้เหรอก็ไม่ใช่ปะ snap อะไรวะ snap อะไรอ่ะ ไม่รู้ ผมอ่านไม่ออกคาซันด้าเหรอ เราแพ้คาซันด้าได้อันนี้ของจริงเลย แพ้อะไรอีก แพ้คาซันด้า คาซันด้าได้โลเดียว อยากรู้ไหมอยากรู้ต้องไปดู เขาคาซันด้าขวาแน่ๆป่ะถ้าเขามีคาซันด้านะเขาชังชีกลางได้ ไม่รู้ว่ามีไหม แต่ถ้าเขาชังชีกลางโนผมโตนี่เขาชังชีไม่ได้ หรือผมควรเล่นแบ็คแพนเทอร์ซ้าย ไม่จำเป็นป่ะ เอา snap แล้วคิดนานอีกพี่ชาย แปลว่าไม่ชัวร์ดิงี้ชัด ผมอยากรู้ว่าแพ้อะไรได้บ้างอ่ะ อ้าวพี่ไม่เล่น แปลว่าอ่านพลาดแต่ดิ โธ่เอ้ย ทำโลกไปเลย
Wakanda forever!
โอ้โหมี Loki อยู่ไม่เป็นไรปะ ผม snap งั้นรอเล่น Loki ว่าเลี้ยนสวยด้วยนะของมันต้องมี ตอนแรกผมก็ไม่ได้กะจะเอาอะแต่เล่นๆไปเล่นๆมามัน 30M แล้วต่อสักหน่อยแล้วกัน ก็เลยถึง เฮ้ย แล้ว Loki เล่นกับบ๊อบไม่ได้ปะเนี่ยเพราะว่า deck เรามันจะโดนสวบเหลือ12ใบปะ เรา replace deck อะ ฟาบเนี่ย deck เราเหลือแค่เนี้ย เหลือแค่เนี้ย โหยากเลยอย่างงี้ เจอ quest armor กับ Warpath ต้องมาเล่น deck ongoing ถ้าเป็นผมผมก็คงเล่นสักอย่างการ์ดใน quest แล้วก็เล่น Arishem ซะ น่าจะง่ายกว่า หรือเปล่า เล่นไงดีวะเนี่ย Legion เหรอ ก็คงต้องเป็น Legion หรือเราไทฟอยเคเบิล ไทฟอยเคเบิลก็ไม่แย่นะ เขาก็ Loki เหมือนกัน จั่วมันหนึ่งไง ว้าว เขาไม่มีชางชีครับอันนี้ที่แน่ใจ เพราะฉะนั้นผมบ๊อบเลยไหม หรือว่า Legion แล้วก็คืนเจ็ตดีกว่า ควรจะเป็น Legion คืนเจ็ตปะ เรามีชางชีนี่เขาไม่มีชางชี เพราะฉะนั้นที่นี้ดาวเวเลียเราน่าจะปลอดภัยนะครับ งั้นคุณเจ็ตซ้ายเอ้ยคุณเจ็ตขวาดีกว่า เอาเขา Loki สองรอบ อย่างนี้เขามีชางชีได้นะเนี่ย แย่ละ ผมสามารถ ชางชีซ้ายอะไรอดขวา เรียบร้อย
Victory!
OX เราโดน nerf ไปซะยับเลยอะ
Live from the Daily Bugle.
Loki คิดว่าตายไหม ผมว่าเล่นได้อยู่นะ ไม่แย่นะ แล้วเขาเคเบิลอะไรทุก turn เลยวะ โคตรตึง งั้นผม Loki turn 2ทุกเกมเหมือนกันเนี่ย
Oh, snap!
ผม snap Loki ไง ฮันแน่มีอีโมด เนี่ยผมลงไปเล่น Arishem ดูไอเดียดีครับใช่ไหม Arishem มันเป็นการที่ อยากทำ quest อะไรก็ใส่ๆมาเดี๋ยวเราเล่น Arishem เอง สัปดาห์ Loki คิดหนักเลยเหรอ หมายถึงผ่านไปหรือยังครับหรือว่ารอในอนาคต แต่ถ้าผ่านไปแล้วก็ไม่ต้องเสียดายก็ได้นะมันอ่อนลงอ่ะแต่ก็เล่นได้ นี่เขาก็แอนแมนเหมือนกัน อ๋อเดลี่บูเกิล อนาคตอ๋อ Loki ทำไม buff ครับงง มันไม่เชิง buff มัน rework แต่ผมว่าถ้าเทียบกับก่อนนั้นเนี่ยมันคือ nerf มันใช้ต่างสถานการณ์กันนะ แต่ก่อนนี่คือ Loki เราเปลี่ยนมือไงคือ Loki ไม่ว่าจะมา turn ไหนถ้าไม่ใช่ turn สุดท้ายอะเราเล่น Loki ได้ แล้วเราเปลี่ยนมือเราเล่นต่อ turn สุดท้ายได้ แต่พอเป็นแบบเนี้ยมันต้องเล่นให้ไวกว่าปกติ จะดีกว่า นี่ครับพี่นกแก้ว เป็นเพนกวินครับผมให้เป็นเพนกวินสักทีเถอะแต่ก่อนใช้ง่ายนี่อีกแบบใช่ใช่ใช่นั่นแหละแต่ก่อนใช้ง่ายกว่านั่นแหละใช่เลย ทำไมนึกคำไม่ออกวะ โหเราบ๊อบสองใบไม่ได้ปะ Copycat แล้วก็บ๊อบอันนี้แล้วก็บ๊อบ ผมไม่อยากบ๊อบไวอ่ะ น่าจะเป็น Walking Bird มากกว่า ลงโลกขโมยแอนแมนได้ เพราะเราไม่แพ้ดาร์คฮอคกูแล้วนี่ กู๊ดว่ะ เอเราไม่กลัวกู๊ดป่ะเพราะว่า เฮ้ยอะ ผมบ๊อบ แล้วก็ Loki ได้ไหมอะ Loki บอกว่า replace your deck with your opponent starting deck แทนที่ deck เราด้วย deck อีกฝ่าย ถ้าผมกิน deck ก่อนแล้วค่อย Loki deck เราจะกลับมาเต็มปะ ได้ใช่ไหมจัดไปดิ บับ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  deck เลย7ใบ Loki ฟ้าบ นี่ไง deck เรากลับมา15ไอ้12แล้วบ๊อบกินอีกรอบนึง โอ้โห เพราะว่าด็อกออกมันบังคับดึง power น้อยสุดบนมือเรามีบ๊อบ power 0เรียบร้อยเลยอย่างนี้ โอ้โห ไม่ชอบไอโหมด Deadpool Dinner ไปด้วยเลย นี่ไงแล้วมาอีกแล้ว Loki ทุบไปเลยครับทุบไปเลย ไม่เฮลลาสผมสแนปเราก็เล่น Loki นี่แหละ เขาก็งงสแนปอะไรเทิร์น2วะ ล็อกจอ ก็มา เรามาลองเล่นล็อกจอทอเจนดีกว่าใน deck Arishem แฮมไป โคซันไป หรือที่จริงเราเล่นดอก6เก่งกว่าวะเนี่ย แม่แมกนิโต้ก็เก่งกว่าแล้วปะ แล้วก็สไปเดอร์แฮมล็อกจอพอ
We are the future.
เรียบร้อยทอเจน กลายเป็นหมู เขาก็ล็อกจอเหมือนกันถ้าเป็นวอปส์ ได้เป็นชังชีนะ อย่างนี้สบายละ อย่างนี้สบายละ ผมถมกลางเลยได้ไหม ใช้โคสันเสกการ์ดมา2ใบโคสเกป ทิ้งการ์ด2ใบ การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม แล้วโคสันกลับมาเป็นแฮมทุบแมกกิโต้ไปไม่ช่วยเท่าไหร่ครับ แล้วโคสเกปทิ้ง2ใบไงแล้วทิ้งแซสคอร์สด้วยเอาไหมนะ เราเป็นทอ เราไหวไหมซ้าย เราชังชีได้ เพนี้ อ่ะ ไปอยากรู้ไปดู เขาไม่มีชังชีแล้วอ่ะแมนิโต้เราน่าจะชิว ถ้าแพ้ก็คือแพ้เลดฮัก แต่ถ้าเขาเล่นเลดฮักขวาเขาก็เล่นเลนอื่นชนะเราไม่ได้อยู่ดีนะ
Victory!
เสียงเกมมันดังแปลกๆด้วย เป็นเสียง Arishem เนี่ย ตอนเข้าเกมเนี่ย ไอบ็อกยิงสเตนว่า สุดๆเลย แฮมทุบลีเจียน ล็อกจอชัวร์แล้วเรามั่นใจได้ อือหือ คาโคอาผมเก็บไว้เล่น บ๊อบเลยดีไหม อ้าวกลับมาแลบ ไปดิ ได้เขามีชางชีก็จริงแต่ถ้า เราได้เปรียบที่แกมมาแลบก็สบายครับ อือฮึ ชางชีเรามาด้วยนะ ผมมอกกิ้งเบิร์ดซ้ายบ้าเทิร์นหน้าบ๊อบกลางสแนป
Oh, snap!
เธอหน้าเราบล็อกกลางเสร็จก็เล่นชางชี กับตัวที่เรา จั่วมาได้ ไม่ยากไป เขายังไม่ได้เล่นทอสักใบนะเกมนี้ เขาน่าจะต้องถอยหรือเปล่า ในล็อกจอก็จะเป็นภาพนี้แหละผมไม่ชอบเล่นเท่าไหร่เลย หมาไม่มาก็ต้องถอยตลอด เล่นยากมาก บับบับบับโป๊ะ ทอเข้ามาแล้ว แล้วเราจั่วมาเป็นทีหน้า ตัวเท่าบ้าน เราชางชีขวาทีหน้ากลางก็จบแล้ววะ ทางซ้ายปล่อยไว้งั้นอะ เพราะว่าถ้าเราโดนชางชีก็คืออยู่ไหนก็โดนอะโดนหมดอะ น่าจะชิว เราเปิดก่อนไง เรากันชางชีเขาไม่ได้อยู่แล้ว เราก็ชางชีขวาไป
Victory!